สวัสดีค่ะ หญิงพิชญ์พาเที่ยวนะคะ ตอนนี้หญิงพิชญ์อยู่ที่น้ำตกคลองไพบูลย์ค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะคะ ที่นี่อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็ ทางเข้ามานะคะ มันจะมีป้ายบอกว่าเป็นวัดคลองไพบูลย์แล้วก็เข้ามาอีก นิดนึงเราก็จะเห็นทางเข้าของอุทยานนะคะ ก็เสียค่าเข้าตามปกติเลยผู้ใหญ่ 40 บาทนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมรถยนต์ 30 บาทค่ะ ก็ที่นี่สามารถค้างแรมได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกช่วงนี้มีพี่ใหญ่ลงมาก็คือ ช้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันค่ะ ไปเลยค่ะ
โอ้คุณเนี่ยคุณต้องเดินไปถึงนู่นเลย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศของน้ำตกคลองไพบูลย์นะคะ ช่วงนี้คือน้ำใสมากๆเลยค่ะ จุดที่หญิงพิชยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นสะพานแขวนอยู่ตรงกลางนะคะ นี่นะคะ ให้ดูน้ำนะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ชั้นแรกนะคะ เราจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาก็จะเจอ ตรงลำธารน้ำตกเลยนะคะ ถ้าอยากจะขึ้นไปชั้นบนนะ ก็จะต้องเดินขึ้นไปทาง ป้าย มันจะมีป้ายบอกนะคะ ว่าน้ำตก ชั้น อื่นๆ <laughs> ก็เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศตรงจุดตรงนี้ก่อนแล้วกันค่ะ น้ำเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครมาเที่ยวนี่ก็คือจะได้เจอน้ำ ที่นี่นะคะ ไหล เยอะมากๆเลย จะบอกว่า น้ำเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำใส แต่ที่นี่ปลาจะน้อยกว่า ที่น้ำตกกระทิง เพราะว่าด้วยความแรงของระดับน้ำนะคะ ข้างๆนี่มีแต่สวนทุเรียนนะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศตรงนี้กัน ค่ะ อุ้ย ชิดไปไหนเนี่ย <laughs> ตรงฝั่งนี้ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์หน่อย มีห้องน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาช่วงนี้เขาไม่แนะนำอ่ะ เขาบอกว่ามี พี่ใหญ่ลงมา อย่างที่บอก <laughs> ถ้า ใครอยากมาเที่ยวนะคะ ก็คือหนีความวุ่นวายของ น้ำตกพลิ้วเนาะ ที่นี่ก็น่าสนนะคะ <laughs> โอ้ย ไม่ได้โอ้ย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  จะบอกว่าหินเยอะมาก ครับ
เนี่ยลงได้เลยเนี่ยแช่ได้เลย
เออแต่ชุดไม่ได้พร้อมนะวันนี้ จริงๆเตรียมชุดมาแหละแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ ลงเล่นคนมันเยอะ
ก็บอกเตรียมเต็นท์มานอนด้วยวันนี้
เตรียมเต็นท์มาด้วย แต่ว่า เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่แนะนำให้นอนไงอันนี้บ้านพักหรือเปล่า บ้านพักเจ้าหน้าที่ปะหรือว่า
อืม มั้ง
ก็ จะบอกว่ายังไงดีล่ะก็ ถ้าความรู้สึกนะก็คือโอเคแหละน้ำมันไม่ลึกมากแล้วก็ มันก็ไม่ไกลจาก ตัวกรุงเทพ อยู่เลยน้ำตกกระทิงมานิดเดียวเองแล้วก็ถ้าใครมาที่นี่ใช่ไหมมาเล่นน้ำตกที่นี่แล้วก็สามารถกลับไปที่ น้ำตกกระทิงได้อีก หรือจะมาจากน้ำตกกระทิงแล้วก็มาที่นี่ได้ เพราะว่ามันเสียค่าเข้าทีเดียวไงแต่ต้องเป็นภายในวันเดียวกันนะ ก็เดี๋ยวเรามานั่งชมบรรยากาศตรงนี้แล้วกันเนาะ ไม่ลึก น้ำไม่ลึกแต่ว่าหินเยอะ ที่นี่น้ำไม่ลึกนะคะแต่ว่า หินเยอะนะคะ แต่น้ำใสมากเลยอะเพื่อนๆ EP นี้นะคะ หญิงพิชญ์ก็ตอนแรกตั้งใจจะมานอนกางเต็นท์นะคะ แล้วก็ พอมาถึงก็เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ค่อยแนะนำว่าช่วงนี้จะไม่อยากให้กางเต็นท์ไง ก็เลยเดี๋ยว ก็ถือโอกาสมาเที่ยวชมน้ำตกกันอย่างเดียวดีกว่าค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นน้ำตกที่ มีลานกว้างนะคะ ถ้าใครพาเด็กเล็กมาเล่นน้ำเนี่ยก็ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ลึกมาก เพียงแต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพื้นหินค่ะ ก็ยังไงนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กับหญิงพิชญ์พาเที่ยวด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ปรับแสงให้ออโต้เลยอ่ะ หรือเราจะเดินกลับวันนี้เหรอ นึกว่าหันมาถ่ายทางนี้ ไม่ความหมายคือหมุนกลับไปเลย เออ ก็ถ่ายให้เห็นหนูเดินหน่อย มั่นใจอ่ะไม่เอียงอ่ะ ที่นี่มันใกล้ชุมชนมากๆเลยนะ โอ้โหใบตำลึงยักษ์ เออ ถ้าเกิดทุเรียนตรงนี้มันมีอ่ะ เด็ดได้ไหม ดีงาม